I am survival. I am survival. In game last day on earth, one name, all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม Last Day on Earth Survival นะครับ อีเวนต์เยอะเนาะ <laughs> เห็นอีเวนต์เยอะเหมือนกัน แต่วันนี้ทำไม่เยอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีภารกิจนะ เป็นกรรมการเลือกตั้งอีกแล้วครับ เผลอๆพรุ่งนี้จะอาจจะไม่มีคลิปนะทุกคน ถ้ากลับถ้าถ้ากลับมาหลังจากทุ่มหนึ่งอะ เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาทั้งวันนะครับ ตั้งแต่หกโมงเช้ายัน เอ่อ ถึงนับคะแนนเสร็จอะ ไม่แน่ใจเลยว่าจะทำคลิปทันหรือเปล่านะครับ อาจจะพักหนึ่งวันนะ วันนี้ก็เลยแลกกับว่าจะไม่ได้ทำคลิปครับ แต่ว่า เอะ เอาสักหน่อยละกันเกม Last Day นะ เดี๋ยวจะหายไปสองวันก็ไกลอยู่ งั้นวันนี้เดี๋ยวมีคนถามเรื่องเครื่องยนต์ขึ้นสนิมมาว่าไปหาที่ไหนง่ายสุด งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปที่นี่ครับ ทางหลวง ทางหลวงเป็นที่ที่เราสามารถนำเครื่องยนต์ขึ้นสนิมนะครับ กลับมาบ้านได้หรือกลับไปที่ปั๊มน้ำมันเพื่ออัปเกรดรถ อ่า รถมอเตอร์ไซค์ได้ ได้ง่ายสุดละ เท่าที่ผมเจอมานะครับ ถ้าไปตามป่าตามเขาโอกาสเจอน้อยมากนะ กับอีกที่หนึ่งก็คือที่เก็บของเก่าแต่ว่าบางจุดโคตรอันตรายเลย ดังนั้นจุดที่ง่ายที่สุดสำหรับผมนะครับ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายสำหรับทุกๆคนด้วยก็น่าจะเป็นที่ทางหลวงนั่นแหละนะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวขอทำภารกิจประจำวันก่อนแล้วกันนะ หมุนวงล้อก่อนครับ เลขที่ออก เออไม่ใช่ ได้ไก่ห้าตัว นี่ตู้นี้ครับได้ระเบิดฟักทอง เอ้ย ระเบิดแครอท แต่ว่าจะได้หรือเปล่ามาดูนะ โอกาสมาสุ่ม แล้วก็สุสานนะครับ มีคนเตือน มีน้องเตือนมาว่าแบบ ถ้าพี่ตายตรงนี้เนี่ย ศพพี่ตรงนั้นจะหายไปด้วยนะ ใช่ใช่ อันนี้เข้าใจอยู่ แต่พยายามจะไม่ตายที่บ้านอยู่แล้วนะ <laughs> จะพยายามไม่ตายที่บ้านนะครับ เอาจะอาบน้ำซะหน่อย จำได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราโดนซอมบี้พ่นพิษใส่นะครับ เดี๋ยวถ้าเราโดนอีกสักสองสามทีเราอาจจะตัวเหม็นก็ได้ก็อาบน้ำไปก่อนก็ได้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวแวะไปที่ถิ่นฐานด้วยครับ ไปทำการเลื่อยไม้แล้วก็ อ่า หลอมเหล็กเช่นเคยนะ ทำไปเรื่อยๆครับ มีคอมเมนต์บอกว่า <laughs> เล่นแบบไม่มีจุดหมายเลย มีนะ มีจุดหมายอยู่ ก็ ตอนนี้ผมกะว่าจะทำรถมอเตอร์ไซค์ให้ได้เลเวลตันก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะมาทำ อ่า ถิ่นฐาน เพราะว่าถิ่นฐานมันใช้ระยะเวลาในการทำค่อนข้างแบบนานมากๆทุกคน นานแบบนานโคตรๆจริงๆนะ เออ เราก็เลยไปทำอย่างอื่นกันก่อนก็ได้ครับ หรือบางคนอาจจะแบบใช้มีจุดมุ่งหมายจะปลดล็อกจีโนมให้ครบทุกอันอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะ คือแต่ละคนน่ะจะเล่น มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันนะ อืม เหมือนกับการทำช่อง YouTube เกม Last Day อะ แต่ละคนมันจะมีวิธีแล้วก็ทักษะการเล่นที่แบบค่อนข้างแตกต่างกัน ถ้าสมมติคุณดูผมคุณก็จะได้ความทุลักทุเลแบบผมไปนะ แต่ถ้าคุณดูช่องอื่นก็อาจจะได้เทคนิคของแต่ละคนไปนะครับ นั่นแหละ เป็นสไตล์การเล่นของแต่ละคน ซึ่งไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำโครงเบา เราต้องทำขี้เลื่อยเพื่อทำเป็นกระ กระดานลูกฟูกอัปเกรด พื้นกับกำแพงนะ จะได้ไวนะครับ แต่ตอนนี้ขอทำ อุปกรณ์ไปก่อน สกรูนี่จะเอาไปอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะไปที่ปั๊มน้ำมัน โอเค ดีหน่อยนะว่ามันไม่ใช้ประแจแล้วนะครับ ประแจเราจะได้เก็บมาใช้ในการ อ่า แร่ไอ้ รีไซเคิล เออ เอามารี เอามารีไซเคิลเพื่อที่จะเอาเหล็กกล้า ขอดูหน่อย เครื่องยนต์ไม่มีแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม แต่สงสัยต้องไปฟาร์มลำห้วยสักรอบหนึ่ง ไปเอา เขาเรียกอะไรนะ เครื่องยนต์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์นะ มันจะได้ขึ้นไวในแต้ม เรามาที่เรืออับปางก่อนนะครับ อีเวนต์กวาดล้างทำไหม อยากทำอยู่นะ แต่ดูจากพรุ่งนี้แล้วไม่น่าจะทำทัน วันนี้มีกิจกรรมล่าหัวด้วย ก็น่าทำเหมือนกัน แต่คงไม่ทำอะ เดี๋ยวขอ อย่างน้อยวันนี้ขอมีคลิป ไป ไปเอาเครื่องยนต์ขึ้นสนิมก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนขอมาเหมือนกัน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เป็นการ แถวบ้านผมเป็นการเลือกตั้งอบตนะครับ กับผู้ช่วย ใช่ เราเป็นกปนไง เป็นมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วครับ เหมือนจะเป็น ใกล้จะเป็นตัวหลักแล้ว <laughs> เพราะว่าทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ สิบแปด พอดีพ่อจับส่งก็เลยเออต้องเป็นเลยนะ <laughs> แล้วก็เอาออกไม่ได้ด้วยเพราะว่าพ่อเป็นผู้ช่วยไง อันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บฝาแดงนะครับ เพราะว่ามี ซากมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่สิต้องบอกว่าแคมป์ของนักจู่โจมโผล่ขึ้นมาที่แมปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจัดการ เอาฝาไปเติมด้วย ตอนนี้ฝาเท่าไหร่แล้วนะ มีใครจำได้ไหมครับ แต่แต่เก้าพันยัง ก็ยังต้องเก็บต่อไปนะครับ อีกอีกเก้าพันน่ะ ถ้าสมมติตอนนี้มีอยู่ เก้าพัน ก็ต้องเก็บอีก เก้าพัน ประมาณ หมื่นแปดพัน แต่ถึงจะได้ ก็สะสมกันไปครับ ตอนแรกมันมีมาขายด้วยนะ ไอ้ตู้สล็อตที่พังแล้วอ่ะ แต่มันขาย สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ผมว่าแพงไป เดี๋ยวเรามาลุ้นเอาดีกว่า เราเป็นคนชอบลุ้นชอบเสี่ยงดวงครับ เกมแต่ละเกมที่เล่นก็เสี่ยงดวงมาแล้วเกิน ตอนนี้เริ่มคิดถึงกิมโซแล้ว อยากกลับไปเล่นเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่า <laughs> จะไปเล่นยังไงดี จะเอาเวลาไหนไปเล่นดี ช่วงนี้มีเกมอะไรดังๆ ให้เราไปเล่นมั่งครับ เดี๋ยวผมว่าผมเก็บ เก็บ อ่า เก็บเงินซื้อคอมสักตัวดีกว่าเนาะ เล่นเกมคอมดีกว่า แต่มันต้องแรม แรมต้องเยอะป่ะ แรมต้องเยอะ ความจุต้องเยอะด้วย เพราะว่าถ้าสมมติเราเล่นแบบบันทึกหน้าจอมันก็น่าจะกินพื้นที่เยอะ แล้ว แล้วเราก็มาตัดต่อในคอมพิวเตอร์ หรือในตัดต่อในโทรศัพท์ <laughs> คิดไปโน่น เอา เอาเกมปัจจุบันให้รอดก่อนเนาะ เอาแค่ในโทรศัพท์ให้รอดก่อนดีกว่า ตอนนี้กำลังเลเวล แปดสิบสี่ นะครับ ใกล้จะ แปดสิบห้า แล้ว ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ เอาฝาไปที่ตู้สล็อตด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราขอรับของก่อนนะครับ รับของฟรี หมดวันนี้พอดีทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเติม สิบ บาท เอาของอย่างอื่นเนาะ หรือไม่ก็เผื่อมีชุดดีๆมาให้เราได้แบบลองแต่ง เติม แปดสิบ บาทอะไรแบบเนี้ยครับ มิสทรีอีกแล้ว และขอ โอ้ย แท่งอลูมิเนียม ตั้งห้าแท่งเนี่ย ก็ดีเหมือนกัน แต่ครั้งก่อนได้อาหารหมาตั้งสามมันเลยนะ ปืน โอเค ปล่อยไปก่อน ซ่อมไปก่อนแล้วกัน ฝาตอนนี้มีทั้งหมด เก้าศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ใครจะเอาไปลุ้นก็ได้นะ เผื่อโชคดี มาเปย์ผมด้วยนะครับ ถ้าถูกอะ เห็นมีหลายคนบอกสร้างด้อมสิพี่ สร้างในไหนอะ คล้ายๆกับด้อมไอในไลน์ปะ <laughs> คุณคิดว่าผมจะมีเวลาเล่นไหม เอางี้ดีกว่า <laughs> ขนาด เอ่อ ผมทำ YouTube ใช่ไหม Facebook อะ ทำไว้ตั้งนานแล้วก็มีคนกดติดตามอยู่ สองสาม คน ก็เลยไม่ได้ทำเลย ไม่มีเวลาทำจริงทุกคนแยก แยกร่างไม่ได้ ที่ทางหลวง อันนี้คือทางหลวงนะครับ ที่ที่ผมบอกทุกคนนั่นแหละว่า เป็นที่ที่เรา เอ่อ สามารถมาเก็บ เครื่องยนต์ขึ้นสนิมได้ สองวันต่อหนึ่งครั้งนะครับ เอาไว้อัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์กัน ใครสายฟาร์มก็ มาฟาร์มที่นี่สักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มต่อที่ ป่าเขาลำเนาไพรนะ ก็จะได้มีโอกาสแบบ ได้เครื่องยนต์กลับไปบ้านอะไรแบบนี้ครับ วันหนึ่งนี่ผมอยากให้มีสักประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมง ยี่สิบหก ชั่วโมง แยกร่างได้ก็ดี หรือไม่ก็ เวลา เวลาเท่าเดิมแต่ว่าสามารถแยกร่างได้ครับ เป็นตัวเองอีกคนหนึ่งแล้วก็ทำอีกคนหนึ่งทำงานตรงนั้นไป อีกคนหนึ่งทำงานตรงนี้ไป แยกร่างกันทำ น่าจะดี พูด <laughs> พูดทำไม มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อืม เฮ้ย นี่ เราช่วยเหลือคนครับ ได้บุญด้วย โอเค ขอให้ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ ช่วย <laughs> ช่วยเหลือคนในเกมเลยขอ ขอรางวัลที่หนึ่งจากชีวิตจริง คิดว่าจะได้ไหมล่ะ แม่ เนี่ย เครื่องยนต์ขึ้นสนิมอยู่ที่คันเมื่อกี้ครับ เราก็เอาไปให้กับช่างยนต์ที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันก็จะเป็นการอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์ มีหลายคนถามบ่อยมากเลยว่า พี่ครับรถมอเตอร์ไซค์ผมหาย อ่า ก็ถ้าเราขับไปชนที่นู่น ชนตรงนั้นเอ่ยชนตรงอ่าเดี๋ยวนะ ชนตรงนั้นเอ่ยชนตรงนี้เอ่ยจนรถมันเก็บพลังมันพังอ่ะเดี๋ยวมันเหลือศูนย์อ่ะมันจะหายไปนะครับ แต่ไม่ได้หายไปแบบถาวรนะ คือให้เราสร้างอู่รถมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วก็หาอุปกรณ์มาทำการซ่อมแซมมอเตอร์ไซค์คันนั้นน่ะเดี๋ยวมันก็จะโผล่มาเองครับ พูดง่ายๆคือต้องสร้างอู่รถอ่ะ อู่รถมอเตอร์ไซค์ครับ ยังไงเดี๋ยวมันก็กลับมานะไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายไปครับเพราะว่ามันจะเป็นของที่อยู่คู่กับเราตลอดไป จนกว่าเราจะเลิกเล่นเกมนี้ไปนะ โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไป นี่แหละเครื่องยนต์อันนี้แหละทุกคนที่เราจะเอาไปอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์ครับ ตั้ง หนึ่งพัน แต้มต่อหนึ่งเครื่องนะ ผมเอาไปเติมจนจะหมดอยู่แล้วเนี่ยต้องมาตามหาเนี่ย หรือเราจะเอาไปรีไซเคิลก็ได้นะครับก็มีโอกาสได้ของเหมือนกันเช่นได้เครื่องยนต์ที่แบบเอาไว้อัปเกรดอ่ะไม่สิต้องบอกว่าเอาไว้เติมรถ เอ ที วี อะไรแบบนี้ครับตอนที่เราประกอบใหม่ๆอ่ะหรือเอามาอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับถ้าเราเอาไปรีไซเคิลนะนะอืมโอเคใกล้จบแล้วทุกคนจบคลิปนี้นะขอทำคลิปสั้นๆสักวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปแต่เช้าไปตั้งแต่หกโมงแล้วก็เลิกผมว่าน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งแน่ๆเลยกว่าจะนับคะแนนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจให้กันได้นะเพื่อเป็นการดันคลิปนะครับให้มีคนเห็นมากขึ้นนะครับโอเคคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะแล้วเจอกันในวันไม่พรุ่งนี้ก็ปรืนนี้เลยครับ
บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวบอกตัวเองให้ชัวร์เสียงในหัวต้องห้ามไว้เวลาเจอเรื่องไม่ดีต้องห้ามตัวเองให้ได้บอกตัวเองไว้อย่าแพ้เสียงในหัวนะตัวเอง